สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้พี่ออมก็จะมารีวิวหนัง The Marvels ค่ะ ในช่วงต้นเนี่ย พี่ออมจะรีวิวแบบยังไม่ spoil นะคะ แล้วถ้าช่วงไหน spoil พี่ออมก็จะขึ้นเอาไว้ขอความร่วมมือนะคะ คนที่ดู อย่าเพิ่งเม้น spoil นะคะ อย่าเพิ่งเม้น spoil น้องแคทบอก end credit ดีนะแม่ Yes it is ค่ะ นะก่อนนอนขอให้ย้ำว่าอะไรอะดีกว่า อะไรวะ อีมดไหม enjoyable กว่าอีมดค่ะ อันนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะมาเข้าเรื่องขอบอกจำนวนของฉากหลังเครดิต ฉากหลังจบนะคะ ในฉากหลังจบเนี่ย มีอยู่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจบแล้วอย่าเพิ่งรีบลุกไปห้องน้ำจริงๆพี่ออมว่าแทบจะบอกได้เลยว่ามีสองมีสองฉากหลังเครดิตนะคะ แต่ว่ามันเหมือนฉากหนึ่งมันผสานไปกับหนังในช่วงตอนจบ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบ oh my god คือถ้ามีคนถามว่าพี่ออมเราควรจะไปดูไหมอะไรแบบเนี้ย คือถ้าเป็นแฟน เอ็ม ซี ยู นะ บอกตรงๆไปดูเถอะ ถ้าสมมติว่าแบบไม่อินความ family หรือผู้หญิงหลายคนนะคะ อย่างน้อยก็ไปดูช่วงแบบตั๋วลดราคา ราคาตั๋ววันพุธ Movie Day ก็ได้ ถ้าเป็นแฟน เอ็ม ซี ยู นะ อย่างน้อยไปดูไปดู เชื่อเถอะ แค่แค่ end credit ก็ฉันก็แบบ อ้า เออ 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 เนอะเท่านั้นแหละบอกแค่นี้นะคะ ว่ามี <laughs> end credit อยู่หนึ่งตัว มีอยู่หนึ่งตัว พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ค่ะ อ่าสนุกเพลินดีครับ ปีหน้าเรื่องอะไรบ้าง ปีหน้าก็มีทั้งทั้งเดดพูลทั้งกัปตันอเมริกานะคะ แต่เรื่องนี้เมื่อวานพี่ออมเช็คในเมื่อเช้า Rotten Tomatoes มันมันเขียวอยู่ค่ะ มัน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่เพิ่ง สี่สิบเอ็ด รีวิว แต่ตอนเนี้ยกลับมาสดแล้วนะคะ สดแล้วค่ะสด เออหกสิบนะคะ ตอนนี้เห็นคนใครเม้นต์นะเมื่อกี้บอกหกสิบกว่าๆแล้วใช่ไหมก็คือหนังมันเพลินๆนะมันไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีหรอก หนังทรงๆนะคะ enjoyable ตัวร้ายมีมิติไหมครับ เขาพยายามจะใส่มาแต่แต่ไม่ค่อย work นะคะ ดาราเกาหลีเด่นไหม เด่นจะเธอ แต่ไม่รู้ว่าเด่นแล้วดีหรือเปล่านะ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่คนจะคิดนะคะ เด่นเด่นนี่ไม่ใช่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะอันนี้ก็ไปตีความเอาเองนะคะอ่ามาเริ่มกันก่อน สิ่งที่พี่ออมชอบในเรื่องนี้นะคะ จะบอกว่าแม่สวย แม่สวยมาก แม่ดูดี รู้สึกว่าเหมือนกับเขารับคำติมาจากภาคแรก ถึงแม้ว่ามาเวลจะฟาดฟาดกลับ แม่เองก็จะฟาดฟาดกลับว่าแบบ มาจุกจิกเรื่อง beauty standard ตัวหนาหนาตันตันๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่เธอภาคนี้ สวยค่ะ จริงค่ะน้องแคท แม่แครอทสวยมาก หุ่นนี้แบบว่า อืม แซบลูลี เอวแบบมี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 แบบมีเอสไม่มีแบบตันๆเหมือนเดิมแล้วนะคะ คุณแม่สวยสุดๆ และสิ่งที่ชอบในหนังอีกก็คือ น้องแมวค่ะ ขอบอกนิดนึง แมวเนี่ย ไม่รู้ว่ามาเวลมันอยากฟอกเงินหรืออะไรนะ คือแมวมันบางบางบางซีนเนี่ยมันใช้ ซี จี แล้ว ซี จี เองนะคะ มันดูมันไม่ได้ดูน่ารักอะมันดูน่ากลัว คือมันเห็นแมวแล้วมันดูหลอนหลอนบางซีนมันหลอนมากนะคะ ไอตัวแบบ ซี จี แมวถามว่าเนียนไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าบางบางซีนมันก็น่ารักนะ มันมีฉากที่แบบ Amazing มากลอยๆนะคะ ตามที่เราได้เห็นตัวอย่าง ชอบฉากน้องแมวแอบสยองจริงไงมันหลอน ซี จี อ่ะ แล้วด้วยตัวมันก็มีความหลอนอยู่แล้วนะคะ แต่ฉันชอบมาก ชอบมากที่แบบมันมีแมวแล้วก็มีinteraction กับกับบรีนะคะ กับกัปตันมาเวล สิ่งที่พี่คือคือสิ่งที่พี่อมชอบคือเราได้รู้จักตัวตนของกัปตันมาเวลมากขึ้น อย่างภาคแรกเนี่ย คือนางนางอมทุกข์มาก เราไม่ค่อยเห็นบุคลิกนาง อันนี้เราเห็นบุคลิกนางมากขึ้น นางอยู่คนเดียวเป็นยังไง นางอยู่กับคนอื่นๆเป็นยังไง เจอลูกเจอหลาน แล้วก็ดูแบบน่ารักด้วย เห็นเห็นกัปตันมามาเวลหลากหลายขึ้นแล้วชอบในสถานการณ์นะคะ เพราะปกติภาคที่แล้วเนี่ย แกจะแบบว่า หน้าถมึงตึงเล็กน้อย น่าจะตึงๆ จะเน้นเท่แต่ไม่เน้นอารมณ์นะคะ ในบรรดาที่นางโผล่ๆมานะคะ รู้สึกว่าอันเนี้ยเราได้แบบเป็นสมน้ำสมเนื้อนางมั่งได้เห็นบุคลิก อยู่กับเพื่อนอยู่กับน้องอยู่กับป้าอยู่กับอยู่กับฟิวรี่อย่างเงี้ยลักษณะที่จะเป็นยังไงนะคะ Love I love เราได้มาพูดถึง Prince ยานหน่อย ที่มีคนถามว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เด่นไหม เด่น แต่คือ dynamic ของเรื่องนี้นะคะ มันจะอยู่ในกรอบของความเป็น family เพราะฉะนั้น โทนทุกอย่างมันก็จะมีความเป็น Family นิดหนึ่ง ดาวเคราะห์ของเขาก็จะมีความอารมณ์เหมือนดูช่อง Disney Channel เลยอะ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ รู้สึกว่าฉันดู Disney Channel เหมือนหนังการ์ตูนวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ย Disney Club ใช่ไหม อารมณ์ประมาณนั้น แต่ดูดีอยู่นะ มันมีบางบาง costume เปิดตัวมาดัมโบ้ มีแกงแกงบ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วโอเค ถือว่ามาหล่ออยู่มาหล่ออยู่ ใครชอบ ปักซอจุนไปดูซะ แต่ที่เหนืออื่นใดนะ ฉันชอบแบบปฏิกิริยาของ ของสามแม่ครัวนี้มากค่ะ คือ dynamic มันดีอะภาคก่อนๆเราไม่ค่อยได้เห็น friendship แบบในแง่มุมสดใสมากเท่าไหร่ อันนี้มันคือ แล้วมันมีหลาย generation ด้วยนะคะ คุณชนบอกว่าอะไรเนี่ยพรุ่งนี้เรากี่ตอนสุดท้ายแล้วเหรอ เลมอนหวานชอบตอนอยู่ดาวนี้มาก แม่ลือมากนะคะ ก็ดีนะอันนี้ มีพล็อตบางอย่างเราเรา มันทำให้เรารู้ว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย แม่ไปทำอะไรมาบ้าง แต่แตะนิดนึง ก็น่าสนใจดีนะคะ ชอบชอบชอบ ชุดสวยใช่ไหมดูสิ มันเหมือนแบบ Disney Princess ในช่วงฉากดาวที่อยู่ดาวเคราะห์เนี่ยนะ คือมันเหมือนมา มาโลกดิสนีย์อ่ะเขาน่าจะตั้งชื่อดาวเคราะห์ดิสนีย์นะ feel นั้นเลยนะคะ เหมือนเราดู พวกอะไรอะ หนังหรือว่าซีรีส์เรื่องลูกลูกตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็เป็นอีกโทนหนึ่ง Powerpuff Girl มีคนบอกเคมีดีมาก เคมีดีจริงๆค่ะ ทั้งกับแครอลนะคะ แล้วก็ทั้งกับโมนิก้า แต่รู้สึกว่า ของโมนิก้าเนี่ย หนังมันด้วยความเป็นโทน family เขาพยายามมาขยี้เรื่องความสัมพันธ์ใช่ไหม แต่พี่อมว่ามันก็ได้ไม่แบบ ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ต้อง keep โทนความเบา ความ family ก็เลยไม่รู้สึกว่าขยี้ไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ แต่ที่น่ารักก็คือกัมมาลา จริงๆกัมมาลาเนี่ยนะ พี่ออมว่านอกจากแมวแล้วเนี่ย สำหรับพี่ออมเองนะ ก็ เอ็ม วี พี เหมือนกันนะ คือเขามาเนี่ย พี่ออมคาดหวังว่าน่าจะ cringe พี่ออมดูมิสมาเวลแล้วง่วงมาก ง่วงจริงๆ แบบ พยายามดูแล้วแต่ก็ง่วงนะคะ <laughs> แต่ก็ดู คืออันนี้มาในระดับที่พอดี มันไม่เยอะเกิน มันไม่ยืดเกินนะคะ แล้วก็ plot device ที่ให้สามคนสลับกันนะ พี่ออมก็คิดว่าถือว่าเป็นการทำที่ถูกต้องนะ เพราะว่า แม่เราเนี่ย แม่บรีกัปตันมาเวลนี่พลังพลังนางเยอะเกิน พลังนางเยอะมาก จะทำยังไงให้แบบ nerf โดยที่ไม่น่าเกลียด ปกติเนี่ยวันด้าเขาก็แบบเอาไปเฝ้าผัว ผัวเจ็บอะไรแบบเนี้ย คือมันก็ต้องหลบมันก็ต้องซ่อนอ่ะ หรืออ่ากัปตันมาเวลเองก็ต้อง อุ๊ยเขาออกไปตะเวนอวกาศ เพราะฉะนั้นต้องมา nerf นางหน่อย แต่ว่าไม่ได้ nerf ให้ทำอะไรไม่ได้เลยประมาณว่า เราจะต้องมีการ switcheroo การเปลี่ยนสถานที่ แล้วพี่ออมชอบซีนที่เขาอยู่ด้วยกันพยายามที่จะฝึกฝน ว่าเราจะรับมือกับการ switcheroo นี้ยังไงนะคะ เปลี่ยนร่างสลับสลับไปสลับมานะคะกำมลาดีกว่าซีรีส์ในตัวเองเยอะ ยกเว้น ยกเว้นชุดเธอเห็นด้วยนะคะ คิดว่าดีกว่าแต่ว่า ชุดลำลองไม่เท่าไหร่ แต่ชุดเครื่องแบบเนี่ยสิ ชุดเครื่องแบบนี่คือบ่ได้นะ ชุดชุดสวยกว่า แต่เขาก็มีเหตุผลที่จะอธิบายอยู่นะคะ ว่าทำไมทำไมชุดถึงเปลี่ยนไปไม่ใช่อันเดิมนะคะ ดูแล้วเวียนหัวไหมครับ ไม่เวียนนะคะ เรื่องนี้พี่ออมไม่เวียนนะ มันสั้นด้วยเธอ อ๋อแล้วเรื่องนี้นะคะ พี่ออมดูแบบต้องจ่ายตังค์เพิ่มด้วยนะห้าสิบบาท ฉันใช้ M Pass ใช่ไหม อันนี้คือจ่ายตังค์เพิ่มห้าสิบบาทค่ะ เพราะดู ทรี ดี ค่ะ ดิฉันดู ทรี ดี เรื่องนี้ไม่เวียนหัวนะคะ แต่ถ้าถามว่าควรจะดู ทรี ดี ไหมเฉยๆ คือมันรู้สึกแบบพุ่งๆมากตอนต้นๆ แต่ตอนหลังๆก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบโอ้ว้าวเวอร์เวอร์ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ดูได้ดูได้ You got it girl you got it นะคะ เป็นเรื่องแรกที่เอ่ยถึงวันด้าด้วยนะคะ มันไม่เอ่ยไม่ได้ไง เพราะว่าในการสวิตช์พลังอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็ต้องบอกว่ามอนิก้าได้พลังยังไง แต่พี่ออมชอบนะ เพราะเขาพูดถึงแม่ค่ะเขาต้องพูดถึงที่มาอยู่ดีๆ มอนิก้ากลายเป็นเด็กตัวเล็กๆ แต่ครั้งนี้มาทำไมมีพลังแล้ว เขาก็เลยบอกว่า มีการบอกที่มา พี่ออมจะไม่บอกแล้วกัน <laughs> เขาก็มีการบอกที่มา แต่จริงๆ อันเนี้ยยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ต้องมีการอธิบายนะ แต่พอพูดถึงอะไรเฮกเฮกนั่นก็ดีใจนะคะ อันนี้พี่ออมคิดว่าไม่ spoil หรอก เพราะมันก็ต้องเล่าที่มาอยู่แล้วนะ นี่ค่ะ แม่ด้าให้มา ขอขอเมาส์นิดนึงได้ไหมไหนๆพูดถึงแม่ด้าละ ขอขออวยแม่ด้าหน่อย เธอดูแม่มดอะไร ให้พลังได้ขนาดนี้ ในใน ในซีรีส์เองเนี่ยเราก็เห็นแล้วแบบมีเบนไลฟ์นะคะ เบนเบนแสง มีพลังนู่นนี่ แต่เรื่องนี้นะคะนางอัปเกรดนะ อัปเกรดยังไงนี่ไปดูกันเอาเองนะคะ แต่อัปเกรดอย่างแรงค่ะ อัปเกรดอย่างแรงแล้วชอบมาก ขอร้อง พลังสะใจแล้วเธอจำไว้ด้วยนะ ว่าใครแม่เธอ อ่า พลังนี้ได้จากใดมา แม่ด้าได้ไงคะแม่ด้า โมนิก้าแม่ด้าส่งเข้าประกวดนะคะ yes เธอพลังไม่ใช่เล่น กัปตันมาเวลก็กัปตันมาเวลเถอะ เออ เดี๋ยวต้องมีการถกกันอีกว่าใครพลังมากกว่ากันนะคะ ในในบรรดา สามแม่ครัวนี้นะคะ เพราะพลังตามที่เราได้เห็นในตัวอย่าง เขาบอกแล้วว่ามันพลังแสงกันหมดเลย แล้วพลังโมนิก้านี่ก็อัปเกรด ส่วนน้องกำมลาเนี่ยก็ พลังในเรื่องก็โอเคนะ ก็ใช้ได้ใช้ได้ คือมันมีความ ความเด็กอยู่ในซีรีส์เองอ่ะ มันจะมีความการ์ตูนการ์ตูน ในหนังก็มีความการ์ตูนอยู่เล็กน้อยนะคะ แต่ก็ ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าซีรีส์ คือซีรีส์มันแบบการ์ตูนแบบโคตรเช้าวันเสาร์แบบของแท้ อันนี้มันยังแบบ เป็นเหมือนดิสนีย์ movie อัปเกรดมานิดนึง แต่ก็ยังก็ยังอยู่ใน Disney Channel อยู่นะ ชอบที่น้องในในหนังเองนะคะ ก็ ใช้พลังให้สมกับสมวัย ใช้พลังสมวัยเหมาะสม คือสามคนนี้ด้วยการดีไซน์ออกแบบออกแบบ ออกแบบที่จะ nerf แม่แล้วเนี่ย ถือว่ากลมกล่อม กลมกล่อมในกรอบ Family นะ ต้องบอกในกรอบเน้นว่าอยู่ในกรอบ Family นะคะ ดีมาก dynamic สามคนนี้เลิศค่ะเลิศ พลังนี้แม่ให้มาอย่าลืมแม่แน่ โมนิก้าคือจีน่า แม่ด้าคือ mentor ลูกเกดเหรอคะค่ะส่งเข้าประกวด ทำไมโมนิก้าไม่พูดว่าวันด้าแทนคำว่าแม่มดครับ คือเขาก็อาจจะ ไม่รู้ว่า เขารู้จักกันดีไหม เขาสนิทกันไหม เพราะว่าเขาแค่เจอกันประมาณ ไม่กี่วินะคะ ไม่กี่วิใน ใน Endgame ในฉากที่แบบว่า girls get it done อะไรแบบเนี้ย แล้วพลังแม่ก็เลิศว่ะ ฉันชอบ power นะ แล้วก็ชอบฉากการต่อสู้ในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่ง แต่ประเด็นมันก็คือ เอามาพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบบ้างตัวร้ายค่ะ ตัวร้ายคือ เมื่อกี้ที่มีคนถามว่ามีมิติไหม เขาให้เหตุผลมาอะไรมันเยอะมากอะแหละ ไม่ค่อยโดน ส่วนหนึ่งแล้วรู้สึกว่านักแสดงบารมี ไม่ถึงเล็กน้อย คือเข้าใจว่าเขาเป็นภรรยาพี่ทอมนะคะ ไม่รู้ว่าเส้นหรือเปล่าหรือว่าออดิชั่น ออดิชั่นมาพูดเล่น ไม่ได้เส้นหรอก คือตัวร้ายมาเวลมีปัญหาอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่แบบตัวร้ายมาเวลเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ก็มีตัวเดียวนะ กับแม่ด้า นอกนั้นก็จะแบบเออ ก็เป็นตัวร้ายที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ ใช้แล้วทิ้ง ก็รู้สึกบารมีไม่ค่อยถึง แต่เอาเอาชมนิดนึงไหมแต่สิ่งที่ชอบในการเอาตัวร้ายอันนี้มานะคะ คือเราจะได้เห็นถึง backstory ถึงเรื่องราวของแครอว่าอะไรที่มันติดอยู่ในใจเขาตั้งแต่ภาคแรก ว่าภาคแรกเกิดอะไรขึ้นมันมีผลกระทบยังไงกับกับภาคนี้นะคะเขาทำอะไรไว้มันไม่ใช่แบบฮีโร่ทำอะไรก็ได้ไม่จบเขาก็มีการต่อเนื่องมาจากภาคแรกเหมือนกัน แต่ต่อให้ไม่ดูก็ยังพอรู้เรื่องนะ เพราะเขาก็ย้อนเล่าให้ฟังพอสมควรนะคะ แต่จุดเนี้ยแหละเขาก็พยายามจะสร้างเหมือนกับสร้างปมในใจ character arc ของของแครอก็คือมีพยายามจะมีเรื่องหนักแน่นบ้าง แต่ก็มันก็แตะเท่าที่ในกรอบ Family จะทำได้นะคะบรีได้แสดงฝีมือตัวเองอยู่พอสมควร แต่พี่อมคิดว่าจริงๆฝีมือบรีเนี่ย มันมากกว่าบทอะ <laughs> บทมันมีกรอบให้เขาเล่นได้ในขอบเขตเท่านี้นะ แต่แต่ถือว่าบรีก็ทำได้ดีนะคะทำได้ดี แต่พี่อมว่าตัวร้ายมันไม่ work เพราะว่าเขาเอาแบบ scale scale stake มันใหญ่มากอะ stake ภาษาไทยเรียกว่าอะไร จุดเดิมพันของจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี้ย มันใหญ่โตมโหฬารเกิน คือมันแบบแทบจะดาวแตกโลกแตก คือมันเพียงว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับหนังกรอบ Family นะ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ เราไม่ได้ ไม่ค่อยชอบอะสรุป เออ ไม่ค่อยชอบในแง่มุมของตัวร้าย แต่เหตุผลมันก็มีเหตุผลของมันนะนะ แต่พี่อมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นใหญ่มากอะการแบบทำลายล้าง planet แต่ต้องแต่ต้องอยู่ในกรอบของ Family นึกออกไหมมันก็เลยไม่สามารถขยี้ขยี้นะคะ คุณลิตเติ้ลฮีโร่บอกแต่นางเล่นสู้ตายมากนะ <laughs> ทั้งที่บทโคตรแบนจริงค่ะ จริง พี่อ้อมถึงบอกไงนางฝีมือเกินบท แต่ก็ไม่คงไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองมาเวล เพราะว่าถ้าจะมาแนว Family แล้วมันก็ได้ประมาณเนี้ยแหละ ก็หวังว่าอันนี้จะทำได้ดีในแง่รายได้นะคะ มากกว่า Family ที่ผ่านมาซูเปอร์ฮีโร่ Family ที่ผ่านมาปีสองปีนี่คือไม่ไหวเลยนะคะ ทั้งแบบชาทรงชาแซมอะไรนี่ดับสนิทเลยค่ะ ใช่คิดแบบนั้นโมนิก้าไม่อยากให้แครอรู้ว่าแม่ด้าทำอะไรได้นิกฟิวรี่ก็ยังท่านแมวอุ้ยพูดถึงนิกฟิวรี่มันเป็นอีกหนึ่งจุดที่พี่ออมไม่ค่อยชอบนะเพราะรู้สึกว่านิกฟิวรี่เนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไรอะ่ะ จริงๆยังรู้สึกว่าครอบครัวของกัมมาลายังมีสีสันมากกว่านิกฟิวรี่อีก เลยไม่ค่อยรู้สึกแปลกๆที่เห็นฟิวรี่เหมือนกับกลายเป็นตัวประกอบ คือปกติเขาก็สมทบมาตลอดเนาะเขาก็มาน้อยๆตลอดแหละ แต่รู้สึกมันไม่ค่อยไม่ค่อย impact เท่าไหร่นะคะ ในในจุดนี้ แต่ก็พอ พอมันพอมันอยู่ ก็เรื่องนี้นะคะ สรุปง่ายๆ เป็นหนัง Family จ๋าเลย ถามว่าถ้าเทียบกับของ Marvel เนี่ยเป็นยังไง ส่วนตัวพี่อมคิดว่าดีกว่ามดนะ ดีกว่ามด แต่พี่ทอฮากว่านะมันประมาณพี่ทอแต่พี่ทอก็คือดูเพลินๆเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็คือฮาแบบโตหน่อย โตแบบโตแบบเลือดเปื้อนแต่อันเนี้ยมันก็ฮามันก็ดูเพลินแต่ว่าดูเพลินในกรอบของ Family นะคะอ่า เรื่องนี้นะเอาจริงๆถ้าไม่มี end credit เนี่ยพี่ออมก็ คงให้ไปรอดูใน Netflix รอดูใน Streaming นะคะเพราะว่ามัน Family จ๋าเกินสำหรับพี่ออมนะแต่พอเห็น end credit จบมาแล้วเนี่ยโอ้ อุตะ อุตะ ไปดูวันที่มีตั๋วลดราคาค่ะเรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบไปดู Movie Day <laughs> เพราะว่าเพราะ end credit มันแบบ อุตะ อุตะ <laughs> คุณชนบอกว่ามดหลับนะคะแต่อันนี้ไม่หลับนะคะ น่าจะเอาภรรยานิกมาขยี้หน่อยอ่า มันควรจะดีกว่ามดสามค่ะ มันก็ดีอยู่นะ มันก็ดีอยู่กับมดสามเพราะฉะนั้นไปดูกันเถอะ ดูกันได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่ามัน family เกินนะเอาจริงๆอย่างที่บอกไปถ้าสมมติว่า คือถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรที่มันแบบ น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย end credit แล้วก็บางจุดแล้วก็ในแง่มุมตัวละครคือถ้าแฟน ถ้าแฟนบรีเนี่ยควรจะไปดูหรือแฟนกัปตันมาเวลเองอะนะคะ ก็ไปดูเถอะแต่มัน family เกินดิฉันค่ะ หน้าหน้าหนูตอนเห็น end credit ล่ะคะสนุกชอบจะไปสองรอบแล้ว end credit ดีมาก ดีเธอ จริงๆฉันอยากจะพูดเรื่อง spoil มากเลยอะเธอพร้อมกันไหม เธอว่ายังไง <coughs> เธอว่ายังไงอะเดี๋ยวฉันพิมพ์ก่อน พิมพ์คำว่า spoil ก่อนนะจะเตือนนะคะ <coughs> จะ spoil แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู หลบไป หลบไปก่อน เตือนอีกครั้งหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหลเตือนอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยงั้นบอกลาก่อนอย่าเพิ่งงั้นบอกลาเป็นทางการก่อนนะเพราะเดี๋ยวฉันจะตัดเฉพาะแค่นี้แหละ อ่า แบบตัดให้ public ดูอะแล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์กันเดี๋ยวเรามาเมาส์กัน <laughs> spoil เลย spoil เลยอย่าเพิ่งพิมพ์นะอย่าเพิ่งพิมพ์เรื่อง spoil นะขอให้ฉันพูดจบก่อนขอให้บอกลาก่อนนะ อันไว้อันไว้ฮึบฮึบก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาคนบอกมาอย่าเพิ่งมาฮึบก่อนฮึบ คลิปนี้นะคะพี่อมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่มาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะเรื่องนี้ก็แนะนำให้ไปดูแหละถ้าเป็นแฟน เอ็ม ซี ยู จริงๆจริงๆนั่งดูจนถึงให้จบนะ ไปเถอะ ไปเถอะเชื่อเชื่อเชื่อแม่ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ thank you ทุกคน บุยบุย love you.